ก็โอเคนะครับ วันนี้ เรามาอยู่ในเซิร์ฟ NEWTHINGS Mod Edition นะครับผม วันนี้ผมจะพาไปดู กิจกรรมนะครับ quest มาใหม่นะ เพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับ ทับ GPS ไปดูเลยนะครับ ก็จะอยู่ตรง ที่เกิดเด็กใหม่นะครับ แล้วผมก็ตัดมาเลยครับ มานะครับ วิ่งมาตรงนี้นะ มันจะมี เนี่ยครับ มีเด็กช่างยืนอยู่นะครับ โหโคตรเหมือนอะ แล้วก็เปิดดูได้ครับ ดู รายละเอียดว่าต้องทำยังไง แล้วก็ กดรับ quest ได้นะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องทำนะครับ quest เก็บอย่างละ120นะ ผมก็ รับ quest มานะครับ เราก็จะไปที่งานแรกเลยนะครับ ผมตัดไปตอนใกล้ถึงเลยนะ ครับกด Y แล้วก็เปิดเมนูดูได้แล้วครับ ว่าเราเก็บได้กี่ชิ้นแล้ว นี่ครับไปงานแรกนะครับ เก็บสมบัตินะครับ อยู่ตรงนี้นะ ใกล้ๆรีวิวนะครับ ก็แต่ผมตัดไปเลยนะครับ ตัดไปตอนใกล้ถึงเลย ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนเราจะเริ่มทำนะ คือ เราต้องทำอะไรรู้ป่ะ ก่อนเราจะเริ่มอ่ะ นี่ครับ เราต้องเหินตีลังกาก่อนนะครับ ใช่ครับ เหินตีลังกานะครับค่อยๆขี่ลงมานะ แต่สำหรับใครที่ ไม่อยากฟาร์มไม่อยากอะไรนะครับ อยากได้กาชาก็ ไป ดู stream พี่บ่าวเลยนะครับ พี่บ่าวแจกกาชาอยู่ครับ ทุก3 ทุ่มเลย ได้ฟรี ใส่เอาฟรีๆครับ ไม่ต้องทำอะไร แล้วผมก็จะเก็บไปเลยนะครับ เก็บ ผมจะเก็บแล้วก็ทิ้งนะครับ ผมจะไม่เก็บขายนะ ถ้าเก็บขายมันก็ได้เงินแต่ว่ากระเป๋ามันก็เต็มนะครับ แล้วก็ต้อง process ด้วย มันต้องเอาโพอ่ะ มันจะนานนะครับ ผมจะทำแล้วก็เก็บแบบเก็บแล้วก็ทิ้งเก็บแล้วก็ทิ้งเลยนะ แล้วก็คือนะครับ โอ้โห ผมลืมอัดคลิปนะครับผม โคตรซวย ผมลืมอัดคลิป ผมเก็บมา80 บาทแล้วอะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็เก็บต่อนะครับ120 ได้ก็จะเต็มแล้วนะ ผมจะตัดไป ตอนใกล้เสร็จเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ไปฟักทองต่อเลย เบิกรถคู่ใจ แล้วไปกันต่อ ก็ เรียบร้อยนะครับ เกือบเต็มแล้วนะ ตอนนี้ก็ ครบแล้วนะครับ เราก็ จะไป เก็บหอยต่อนะครับอยู่ข้างล่างนี้เลย เรียบร้อยนะครับ ไปส้มต่อเลย ไปส้มต่อเลยเนี่ย ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ จังหวะเนี้ย ก็เกือบงานสุดท้ายแล้วนะ ก็ตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกัน เบิกจักรยานนะครับเพราะรถพังซ่อมไม่ได้ รถบัส เบิกจักรยานตัวแรง แล้วก็ตัดไปตอนถึงเลยนะครับ เพราะว่าขี้เกียจนะครับคลิปยาว ครับเก็บนะครับก็จะครบแล้วนะครับ โคตรชิลนะครับ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับ แม่งเปิดดูเลย เนี่ยครับ กดรับ กาชา3ลูกกล่องสุ่มเงินแดงด้วย ผมว่าผมรวยแน่แหละจบคลิปเนี่ย มาครับกาชาลูกแรก ผมบอกเลยว่ายังไงผมก็ได้รถ ขอยืนดูกาชาแป๊บหนึ่ง แคปรูปสักหน่อย แล้วก็เปิดเลย ตอนนี้ ไม่มีเกลือนะครับ ผมบอกตรงๆ ผมเปิดมาเป็น10ลูกแล้วนะครับ ไม่มีเกลือนะครับ แต่โคตรเกลือ รอบแรกก็สายไฟมานะครับ สายไฟ รอบสอง รอบสองอะไร รอบสองคืออะไร รอบสองคืออะไร โอ้โห รอบสองมาทำไมครับไม้เนี่ย ผมฟาร์มเอาเองก็ได้เนาะ เนี่ยครับ รอบสุดท้ายนะ รอบสุดท้าย โอ้โห โคตร เค็มเลยว่ะ ครับ ฝากความหวังไว้กับกล่องเงินแดง ขอ 1,000 บวก เอ้ย 1,200 นะครับ โอ้โห 1,200 ถ้าขายก็ได้10,000เลยนะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ค่อนข้างที่จะเค็มหรือเปล่า ก็ไปลองทำตามกันดูได้นะครับ เจอกัน